เดี๋ยวไป ยังไปกันลูก ไป
ลองติดๆเลยอย่าให้มันโยก
เหยียบ ย่ำ เหยียบ แม็ก ย่ำ ย่ำ มีเบรกว่าแม็ก มีเบรกอยู่ป่ะ แม็กเอาย่ำมาคาดเลย
ก็เหยียบคลัตช์ เหยียบเบรกครับเหยียบเบรกแล้วก็มาปล่อย
เหยียบ
ก็ ปั๊มเป็นตามมดนะครับเนี่ยรั่ว ปั๊มไม่ขึ้นนะครับ มันจะขึ้นแค่ฝั่งเดียวฝั่งนี้ไม่ขึ้น ก็คือ มันรั่วลมรั่วหมด น้ำมันออกฝั่งนี้ฝั่งเดียวเฮ้ยฝั่งนี้ ฝั่งเดียวฝั่งนี้ไม่ออกนะ เป็นของ นาวาร่านะครับนาวาร่าแคลิเบอร์นะครับ มันรั่วออกจากตรงนี้ น่าจะเป็น น้ำมันมันรั่วแล้วมันก็กัดนะครับมันขาด นี่ครับ ซื้อเปลี่ยนใหม่ครับผม ของใหม่1,000 กว่าบาทครับ ครับผม แม่เบรกนาวาร่านะครับเขียนไว้ 1,400 1,390 บาทนะครับตัวนี้ เอ้ย1,490นี่ครับ ตรงนี้มันผุเนาะนี่ก็เปลี่ยนใหม่ ของเก่า เมื่อวานไล่ทีหนึ่งแล้วไม่สำเร็จ
นี่แม็กเห็นอยู่ไหม นี่ยุดทั้งใดตาเทมัน
วานปั๊มมันรั่วนะครับเพื่อนครับก็รั่วออกหมดเลยครับก็ เหยียบไงลมก็ไม่ขึ้น ออกข้างเดียวนะครับก็เลย ช่างวิเคราะห์แล้วเสียครับผม
เอาเว้ยมึงลูกไปใส่หรอวะ
ตัวนี้มีน็อตสองตัวเนี่ย มีน็อตสองตัว เบอร์12บ่
ของเทียมนะ
ฮะ
ของเทียม
อ้าวได้ว่าของเท่
อันนี้นั่นเป็นไอซินนี่เจ้าบาทพันกว่าบาท
1,450ใส่น็อตสองตัวเสร็จก็ใส่สาย ครับช่างลังบัวนะครับนี้ หมู่บ้านลังบัว เพชรเกษม ก็ใส่น้ำมัน เบรกน้ำมันคาร์ดนะครับใช้ตัวเดียวกัน นี่ใส่ให้เต็มเลยนะครับ ทีนี้ก็ จะไล่ลมเบรก
แม็กยำเลย พ่อ
คาร์ด โอ้นี่ออกมาทั้งนี้เลยดังสวดๆนี่
จำไปแม็กจำไป
เอา มึงก็ออกมา นี่ไล่ลมคาร์ดนะครับเพราะว่าคาร์ดยังหลวมอยู่
แม็กยำแม็ก พ่อ
ขย้ำแล้วก็ปิดไว้ใส่น้ำมัน
เอาแม็กยำคาดเลย
ยำเสร็จแล้วเหยียบแล้วก็ปล่อยนะครับ เหมือนไล่เบรกนะครับ ก็เหยียบ <coughs> คลัตช์แล้วก็ปล่อยน้ำมันออกไล่ลม จำสักพักหนึ่งนะครับแล้วก็ให้เบรกมันแข็งนะครับถึงจะอยู่ จะย่ำก็ต้องติดเครื่องเลยนะครับนี่ครับน้ำมันจะพุ่งโจ้ของนี้ครับเนี่ยไหลโจ้ออกเลย ก็เยอะอยู่นะ ปล่อยให้ไหลย้อยหมดแล้วก็ปิดนะครับ ก็ล้างน้ำมัน นี่ ออกก่อนนะครับ มันจะกัด พวกสีพวกอะไรนะครับ